กินอะไรนะ ดีไหมนะ กินอะไรดีอ่ะ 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 กินอะไรดีคะ อันนี้บอเอีย แม่ค่ะแกะให้ด้วยค่ะ อ่ะ อะไร อะไร แกะให้ด้วยค่ะ อันนี้คือ กัมมี่เยลลี่ค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวนี่เป็นเม็ดเลยค่ะ มันมีไส้ด้วยนะคะ ไส้เปรี้ยวมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ
รสอะไร
รสกระบะ
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้รสที่กินอ่ะรสอะไร รสชาติอะไร
รสชาติโคลาเลย อร่อย